ประกาศ โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์ เรื่อง เจตจำนงสุจริตในการบริหารงาน โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์ สู่การสร้างคุณธรรมและความโปร่งใส โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์ได้บริหารงานภายใต้กรอบการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช 2546 แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2564 ยุทธศาสตร์ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2564 และนโยบายของรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้แถลงนโยบาย 11 ด้าน ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2557 รวมถึงนโยบายส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล และการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจในระบบราชการ และเสริมสร้างระบบคุณธรรม ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์ จึงขอให้คำมั่นในการบริหารงานว่า จะบริหารงานโดยส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์ปฏิบัติราชการอย่างมีคุณธรรม มีความโปร่งใสและปราศจากการทุจริต โดยมีแนวทางสร้างคุณธรรมและความโปร่งใสในการบริหารงาน เพื่อให้สาธารณชน ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความเชื่อมั่นต่อการดำเนินงานของโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขวัฒนสี่อุปถัมภ์จำนวน 10 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการปฏิบัติหน้าที่ บุคลากรทุกคนต้องปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่น เต็มความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่อต้านพฤติกรรมการเรียกเก็บเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นๆในช่วงเทศกาลหรือวาระสำคัญต่างๆ การให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดต่อบุคคลภายนอกที่จะเป็นความเสี่ยงต่อการรับสินบน 2. ด้านการใช้งบประมาณ มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี เผยแพร่อย่างโปร่งใส ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ไม่เอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือพวกพ้อง การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามระเบียบ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และการตรวจรับพัสดุ เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ 3. ด้านการใช้อำนาจ ผู้บริหารขององค์กรยึดหลักการปฏิบัติงานอย่างมีส่วนร่วม ได้มีการมอบหมายงานในการประเมินผลการปฏิบัติงาน การคัดเลือกบุคลากร เพื่อให้สิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่มีการสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำธุระส่วนตัวให้กับผู้บังคับบัญชา หรือทำในสิ่งไม่ถูกต้อง 4. ด้านการใช้ทรัพย์สินของราชการ สร้างความตระหนักให้กับบุคลากร เกี่ยวกับผลเสียที่เกิดจากการนำทรัพย์สินของราชการไปเป็นของตนเอง หรือนำไปให้ผู้อื่น กำหนดแนวทางปฏิบัติในการขออนุญาตที่ชัดเจนสำหรับการใช้ทรัพย์สินของราชการอย่างถูกต้อง เผยแพร่ให้บุคลากรรับทราบและนำไปปฏิบัติ มีการกำกับตรวจสอบการใช้ทรัพย์ของทางราชการอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการแก้ไขปัญหาการทุจริต สนับสนุนให้องค์กรต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจัง จัดทำแผนงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม มีกระบวนการเฝ้าระวังตรวจสอบ และนำผลการตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกไปปรับปรุงการทำงานเพื่อป้องกันการทุจริต 6. ด้านคุณภาพการดำเนินงานองค์กร ต้องให้บริการแก่ผู้มาติดต่อหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยยึดหลักตามมาตรฐาน ขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ ตรงไปตรงมา ไม่บิดเบือนข้อมูล มีคุณธรรมไม่เอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง 7. ด้านประสิทธิภาพการสื่อสารหรือเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณชน ต้องมีช่องทางหลากหลาย เข้าถึงได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สามารถติชมและแสดงความคิดเห็น ชี้แจงได้ในข้อที่สงสัยให้แก่ผู้รับบริการ ผู้ที่มาติดต่อหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย 8. ด้านการปรับปรุงระบบการทำงานองค์กร จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานเพื่อความสะดวก รวดเร็ว เปิดโอกาสให้ผู้รับบริการ ผู้ที่มาติดต่อ หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการปรับปรุงระบบการทำงาน ให้สอดคล้องกับความต้องการ และมีความโปร่งใส 9. ด้านการเปิดเผยข้อมูล มีการจัดทำข้อมูลให้เป็นปัจจุบันบนเว็บไซต์ขององค์กร เพื่อเปิดเผยต่อสาธารณชนให้รับทราบ เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐาน ข่าวประชาสัมพันธ์ แผนการดำเนินงาน การให้บริการ แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี การจัดซื้อจัดจ้าง การจัดหาพัสดุ การบริหารทรัพยากรบุคคล และการส่งเสริมความโปร่งใสในการบริหารงาน 10. ด้านการป้องกันการทุจริต มีการเปิดเผยผลการดำเนินงานให้สาธารณชนรับทราบ เกี่ยวกับการประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร การประเมินความเสี่ยงเพื่อป้องกันการทุจริต การเสริมสร้างวัฒนธรรมในองค์กร และแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ประกาศ ณ วันที่ 25 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวมะลิบุญคู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม อาทรสังขะวัฒนะ 4 อุปถัมภ์